ครั้งแรกที่ได้ร่วมงานไปก็ถือว่าทำได้ดีมากค่ะ ครั้งนี้ก็ต้องทำได้ดีกว่าเดิมค่ะ
น้องเขาเป็นนางเอกนางเอกเอ่อของดีด้า เรตติ้งยี่สิบเนี่ยนะเรื่องสุดท้ายของดีด้าเรื่องแม่ค้าครับ
ค่ะ ก็จริงๆก็ทำเต็มที่นะคะ แล้วก็สองเรื่องนี้ก็ character ต่างกัน แล้วก็สนุกความสนุกก็ต่างกันด้วยค่ะ ต่างกันคนละแบบ
พี่ออฟกับบูมมีอะไรกันเหรอคะแบบ
ครับ
มีการแบบเมื่อกี้มีการเช็คสายตาอะไรกันคะ
รู้สึกว่าจะใช้นางเอกคนเดียวกัน
เออ
ครับผม
แบบนัดแนะกันหน่อย
ยังไงครับพี่บูม
เฮ้ย
ไม่ครับ
อิจฉาไม่นี้จังเลย
character ในแต่ละละเรื่องของของกี้เขาไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับผมอย่างที่เล่นกับผมเนี่ยคือแบบเจอต้องเป็นการปะทะด้วยวาจาครับผมก็เป็นความสนุกของของของ character ของตัวละครสองตัวครับผม
มาถึงนี้หน่อยพวกพิงพลอยนะ อ่ะขอกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งใจแฟนๆนะคะ
ครับ
เอาถือ
นี้
ครับ
หลายคนก็รออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แล้วครับผม ดีมากเลยครับ
ค่ะ
เป็นไงครับพิงพลอย
ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง
ดีใจค่ะ แล้วก็ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้กลับเอ่อกลับมาร่วมงานกับดีด้าด้วย แล้วก็ได้กลับมาร่วมงานกับพี่โก้ด้วยค่ะ
ใช่ครับผมก็เช่นกันครับ ก็ดีใจมากๆครับ
รู้ใจรู้งานรู้อะไรกันแล้วเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็รู้ประมาณหนึ่งนะครับ หวังว่าจะจะรู้ลึกซึ้งขึ้นในการร่วมงานครั้งนี้นะครับ
เรื่องนี้ก็ comedy เลยป่ะคะ
ก็เอ่อผมเล่นเป็นคนบ้าครับพิงพลอยก็เล่นเป็นคนบ้ากว่า ก็คือบ้า
โอเคบ้าคู่ ลงตัวลงตัว
ครับผม สนุกนะฮะเรื่องนี้ฮะติดตามด้วยนะครับ
เริ่มถ่ายทำกันแล้ว
เริ่มถ่ายทำไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
เปิดกล้องเรียบร้อย
เรียบร้อย
ปางเสน่หาใช่ไหมครับ
ถ่ายแล้ว
อ๋อที่ที่ดาวานอนประมาณสักเอ่อเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทางทางเอ่อตุ๊กตาก็ประมาณใกล้ ๆ กัน แล้วก็ปางเสน่หาเพิ่งเปิดกล้องครับ
น่าจะได้ได้ดูแล้วค่ะ
เอ่อก็น่าจะได้ดูครับปีหน้าใช่
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ขอขอคู่นู้นหน่อยขอขอน้องขอน้อง
พี่บูมพี่บูมยังไม่ได้พูดเลย
ไม่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้น้องชายผมพูดแทน
พี่ดา
เป็นไงบ้างส่วนใหญ่เราเราอยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะการถ่ายทำค่อนข้างลำบาก
ครับ
ใช่
โอเคนะสู้นะ
สู้ค่ะ
แป๊บนึงนะครับเคลียร์กับไมค์แป๊บนึง
ส่งมาดิ
อ่ะพูดลูก
น้องปิ่นเรื่องแรกเลยค่ะธิดาวานร
ใช่ค่ะก็เป็นเรื่องแรกแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบว่าครั้งแรกด้วยค่ะ
ค่ะ เช่นอะไรครับปีนต้นไม้ครั้งแรก
ใช่
เล่นกับสัตว์ครั้งแรก
ใช่เล่นกับสัตว์แบบว่าทุกชนิดครั้งแรกค่ะโหนเถาวัลย์โอ้ตอนนี้หนูคล่องแล้ว
กัดครั้งแรก
คู่กับน้องลิงนะคู่กับแม่มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็คล่องแล้วค่ะ
ตอนนี้สนิทกันแล้ว
สนิทค่ะสสนิทแล้วสนิทแล้ว
เมย์ก็ช่วยดันน้องหน่อย
ครับก็ช่วยๆน้องครับมีอะไรก็คอยช่วยกัน save ครับอย่างเช่นแบบเวลาเข้ากับลิงเข้ากับซีนตกน้ำอะไรต่อมีอะไรก็ช่วยๆกันครับ น้องเก่งอยู่แล้วครับ น้องมีของ
ของอะไร
มีของไงลูกมีวิชา
อ่า
<coughs> นัดกันนัดกัน
เราน่าจะสนุกเนาะ
ครับ
การอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สนุกครับผมมี ซี จี เยอะด้วยครับ มีเข้าป่ามีบู๊มีทุกอย่างครับครบรสครับ
หนูหนูหนูก็บู๊เหมือนกันนะเรื่องนี้
ใช่
แล้วหนูก็ซนมากด้วย
ใช่ค่ะหนูซนจริงค่ะ
เรื่องนี้
ได้ข่าวว่าเราซนกว่าลิง
ใช่เหรอ
พี่แม็กกี้ถามว่าซนกว่าลิงป่ะลูก
ซนค่ะ
ครับ
ซนกว่าลิง แต่ว่าหนูหนูก็ยังเรียบร้อยกว่าลิง
อืม
หนูก็ยังเรียบร้อยกว่า
ไม่ลิงมาฟ้อง
ยังไงนะ
ลิงมาฟ้องพี่ พี่พูดกับลิงได้ด้วยเหรอครับพี่แม็กกี้ครับ
คุยได้
ลิงบอกว่าอะไร
ลิงบอกเจ๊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 ก
แปลสิ
แม็กกี้ไปเล่นอะไรกับเขา
ไปแล้ว
โอเคไหม
อ่ะพี่บูมหน่อยไหมครับ พี่บูมอยากพูดครับผมครับบูมเบคเปิดสาขาใหม่
เออบูมเบค
คุยเรื่องละคร
อ๋อละคร
สาขาที่เจ็ดแล้ว
ใช่ครับ
ตุ๊กตาอะไรครับ
ตุ๊กตาผีอะไร
ครับ
ตุ๊กตา
ครับ
เป็นไงบ้างตุ๊กตา
สบายดีครับวันนี้สบายดี
ทำไปถึงไหนยังไงแล้ว
ก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ก็อยากจะดูเร็วๆนี้แล้วครับใช่ครับน่ากลัวครับ
น่ากลัวเหรอ
ใช่ก็มันมีทั้งน่ากลัวทั้งน่ารักฮะถ้าตัดภาพมาที่พระเอกนางเอกมันก็จะน่ารักมันก็จะมีตุ๊กตาที่มันน่ากลัวครับ มีหลายเรียกว่าหลายรสครับเรื่องนี้
แอมไหมแอม
พี่แอมครับพูดอะไรบ้างพี่ ไม่มีไม่มีพี่เป็นคนซีเรียสจริงจัง
ผมกระโดดเสียบมานี่เลยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เอาเป็นว่านะครับ การันตีโดยนามสกุลสังบริบุตรอยู่แล้ว ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะฮะว่าทำหนังกี่เรื่องทำละครกี่เรื่องก็ดังทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นฝากให้กำลังใจทั้งสามเรื่องด้วยครับขอบคุณครับ
ปิดได้หล่อสุดเลยครับ
ครับก็ขอฝากละครทั้ง สาม เรื่องนะครับเอ่อเพราะว่าเป็นละครที่เป็นคนละรสกันเลย แล้วก็ตั้งใจทำกันมากถ่ายทำกันนานมากธิดาวานรถ่ายกันมันจะเป็นปีแล้วครับ แล้วก็เอ่อแล้วก็ตุ๊กตาก็ใกล้ ๆ กันนะครับใช่ไหมตุ๊กตาก็ใกล้ ๆ กัน แล้วก็ทางทางเอ่อเอ่อปางเสน่หาเราก็ถ่ายทำกันเริ่มถ่ายทำแล้ว แล้วก็เอ่อก็ขอฝากละครทั้งทั้งสามเรื่องไว้นะครับครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ